ส้มตำนะคะ เผ็ดๆเลยนะคะ สีจัดจ้านมาก สวัสดีค่ะแม่มุ้ยกินแซ่บจากช่อง YouTube แม่มุ้ยกินแซ่บค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ห้างเทอร์มินอลพัทยาค่ะ แม่มุ้ยสายแซ่บก็พลาดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ กับร้านส้มตำแซ่บๆค่ะ นี่เลยค่ะ ร้านมะละกอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าร้านนี้จะมีเมนูอะไรแซ่บๆให้แม่มุ้ยกินแซ่บกินค่ะ ไปกันเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะ เมนูก็วางเต็มโต๊ะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมเมนูแรกกันเลยดีกว่านะคะตำหอยแครงค่ะ โอ้ย มาจ้ามาจ้าทุกคนจ๋า หอยแครงนะคะ แล้วก็ส้มตำนะคะ เผ็ดๆเลยนะคะ สีจัดจ้านมาก มองไม่เห็นเส้นมะละกอเลยมีแต่หอยหอยเยอะมากค่ะ มา ไปค่ะ เฮ้ยอร่อยมาก คือแบบเผ็ดแบบกำลังดีเลยดูสิ ผักบุ้งค่ะ ดูข้าวเหนียวเขาสิคะ ใส่ใบตองมาด้วย เราเอามาจ้ำน้ำส้มตำเลย ชิมเมนูแกงเลยดีกว่าค่ะ อันนี้แกงอ่อม หอมผักชีลาวมากๆเลยค่ะ ไส้กรอกค่ะ อร่อยไส้กรอกอีสาน ไก่ย่างค่ะ น้ำจิ้มค่ะ ว้าว ไก่หอมกลิ่นขมิ้น หนังกรอบนิดๆอร่อยมาก หมูค่ะ คอหมูย่างนะคะ อร่อย มันมีเนื้อสลับมัน ลาบหมูค่ะ เส้นค่ะ เมนูเส้น เป็นขนมจีนนะคะ ขนมจีนมาผัดใส่ไข่ อร่อย อร่อยมาก เมนูสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ผัดไทยมะละกอค่ะ ว้าว เขาใส่มะละกอลงไปด้วย อร่อย ร้านนี้รสชาติส้มตำแซ่บนัวหัวสั่นมากๆเลยค่ะทุกคน สำหรับสายแซ่บนะคะ ที่มาเดินห้าง Terminal 21 พัทยานะคะ แม่มุ้ยขอแนะนำร้านส้มตำมะละกอนะคะ ร้านเขาอยู่ชั้น 3 นะคะ มีอยู่ร้านเดียวค่ะที่เป็นร้านส้มตำนะคะ ก็ ลองมาทานกันได้เลยนะคะ รสชาตินัวแซ่บ แม่ confirm อร่อย โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่มุ้ยต้องขอตัวไปทานต่อก่อนนะคะ ส้มตำร้านนี้แซ่บมากนะคะ โดยเฉพาะเมนูส้มตำหอยแครงค่ะ อยากให้ FC ทุกคน แล้วก็แฟนคลับทุกท่านมาลองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ วันนี้แม่มุ้ยกินแซ่บก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ